สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะก็อยู่ที่ตลาดสดเทศบาล1นะฮะอำเภอวารินชำราบนะครับเดี๋ยวพามาดูร้านนี้นะครับผมขายเป็นคอเป็ดย่างนะครับขายดีมากๆนะครับ นี่ครับผมพ่อค้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คอละ25 บาทแม่นบ่ครับ
คนละ25 บาท
โอ้ลูกค้า ทาเพียบเลยครับผม นี่ ขายถูกๆนะครับราคาไม่แพง ของดีจังหวัดอุบลอีกหนึ่งร้านนะครับ ถ้าแบบเป็นตัวนี่ก็ตัวละ
290 ครับ
290 เนาะ
ครับ
นี่ครับผม โอ้สับท่านบ่ครับเนี่ย สับท่านอยู่แต่ว่าย่างบ่ท่านเนาะ
<laughs> อย่างหมดทุกบ่ทันครับ
สุกบ่ท่านนะครับ
โตมันใส่เวลาชั่วโมงครึ่งอะฮะ
ให้มันตัวใช้เวลาชั่วโมงครึ่งแม่นบ่ครับ
ครับ แต่ละไม้ชั่วโมงครึ่ง
ครับผมถ้าเป็นคอแล้วครับ
ครับฮะ
คอ
คอก็เหมือนกันครับระยะเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งขึ้นไป
ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
ครับกว่าถึงจะสุกได้ถึงจะให้สับได้
ข้อเดียวก็ขายแม่นบ่ครับ
ข้อเดียวก็ขาย
คอเดียวก็ขายนะครับทุกคน นี่ครับ มีแบบเป็น ตัวแล้วก็เป็นคอนะครับผมเนี่ยฮะ เป็ดย่างเกลือนะครับในราคา290 บาทนะครับคอละ25 บาทนะฮะ
มื้อนี้ดากบ่มีครับ
อ๋อปกติจะมีดากนะแม่นบ่ครับ
ครับมีดาก
ดากเป็ดด้วยครับ <laughs> ดากเป็ดหรือว่าตูดเป็ดนะครับ
มีดาก 50 บาท
ปกติแล้วขายอยู่ไสครับ
6 โมงเช้านี่จะอยู่ร้านครับ เริ่ม6 โมงเช้าเริ่มขายอยู่ร้านแล้วก็10 โมงตัวโมบายนี่จะออกไปอยู่หน้าโรงพักวาริน
โอ้
แล้วก็ฮอดบ่าย 3ก็กลับเข้าร้านอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็4 โมงออกมานี่
ออกมานี่
ครับ
นะครับผมเป็นรถซาเล้งพ่วงข้างแบบนี้เนาะ
ซาเล้งพ่วงข้าง
ครับผม
ออกแบบเอง
ออกแบบเองคิดค้นเองนะครับผม
ทำเอง
นี่ครับ
ขายเอง
โอ้นี่โลโก้ป้ายแบบเป็นต้นเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลนะครับนะฮะ นี่นะครับจุดที่ผมอยู่วันนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับหน้า ตลาดสดเทศบาล1นะครับ นี่ร้านนี้นะครับผมสัญจรนะครับมีร้านประจำ แต่ว่าช่วงบ่ายๆนะฮะจะมาขายอยู่ที่ตลาดสดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเบอร์โทรร้านนะฮะใครสนใจนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ 062 809 8919 นะครับ
ก็สามารถโทรมาสั่งไว้ได้นะคะ ก็นี่เห็นพวกพี่ๆเขาพี่ป้าน้าอานะคะ ที่มายืนต่อแถวบางคนเขาก็สั่งไว้นะ
ครับผม
แต่บางทีสั่งมาแล้วก็มารอนิดนึงนะคะ บางทีเป็ดยังไม่สุกนะ
ครับผมโทรมาจองล่วงหน้าได้นะครับแล้วก็มารับเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่อยู่ใน เขต
แม่นครับบ่ซับอะไรครับฮะ
ตัวเมืองอุบลหรือว่า
บ่ซับบ่ครับบ่ซับ
อำเภอวารินนะครับ
ถุงเลยเด้ครับ
อายบ่ซับบ่ครับเอาเลยเนาะฟ้าวแล้ว
เราอยากลงบ่ได้
หิวแล้ว
<laughs> ตัวนี้จะมีน้ำจิ้มให้น้ำเนาะครับเนาะ
มีครับน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มยังครับ
น้ำจิ้มมี3อย่างก็คือมีซีฟู้ดกับถ้าเป็นโตนะถ้าข้อเนี่ยจะใส่แต่ซีฟู้ด
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแต่เป็นข้อเนาะ
ครับ
นี่ครับผม โอ้ใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับใช้เวลาย่างอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแล้วก็คอนะครับ สุกท่านบ่เนาะ
ยังครับรออีกเกือบชั่วโมงครับ
ยังไม่สุกครับผม
อันนี้หมดแล้วรอบนี้ โอ้อันนี้ไม่ค่อย
รอบการแสดงนะคะ
หมดรอบหมดรอบ
หมดรอบนะครับ
หมดรอบ
วันนี้เตรียมมากี่คอครับวันนี้
อันนี้ไป วันนี้100
100เนาะ
ครับ10ไม้
10ไม้นะครับไม้ละ 10คอแม่นบ่ครับ
ขึ้นไปแล้ว
ครับ
ขึ้นไปแล้ว40 50
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามได้บ่ครับ
แล้วแม่นบ่
ครับได้ครับ
ตอนสมัยขายใหม่ๆขายมื้อละจักคอครับ
มือโอ้ยมือละ10ข้อก็บ่หมด
10คอก็บ่เบิด ซุมื้อนี้แหละครับ
ทุกมื้อนี้ 100
100 คอบ่
ครับ
ร้อยคอบ่พอขาย
พอขาย ย่างบ่ทันเนาะ
ย่างไว้มือละ 100
ครับ ย่างไว้วันละ100คอนะครับถ้าเป็นตัวเด้ครับช่วงนี้
ตัว 20กว่าโตครับ
20ตัว20กว่าตัว
20ถึง 30
20-30ตัวนะครับ
บ่หลุด20หรอก
ไม่หลุด20เนาะ
ครับ
ครับผมนี่ครับผม
แต่มาตลาดนี่มันส่วนมากจะเน้นกินง่ายก็คือข้อหลายกว่า
คอกินง่ายนะเพราะว่าในราคา
สำหรับลูกค้าที่
ย่อมเยาด้วยใช่
25 บาทนะครับ คอเดียวก็ขายแม่นบ่ครับ
ครับก็จะ
นี่ครับผม
แต่ส่วนที่ร้านจะเป็นลูกค้าประจำที่เขาโทรสั่งจอง พวก มาไหว้ด้วยพวกไหว้พวก
ครับโทรมาจองเนาะแล้วก็มารับ
ครับโทรมาจองมารับเองครับ
ครับผม
เราไม่มีบริการส่ง
โทรมาจองนะครับสามารถลูกค้าประจำนะครับโทรมาจองนะ
แต่เจ้าเดียวนะเหลือ
4 คอ5คอ8คอก็ว่ากันไปนะครับ
ตอนนี้มีเหลือเจ้าเดียวในอุบล
ตอนนี้นะครับ
มีเหลือ
เจ้าเดียวในจังหวัดอุบลนะ
ครับเป็ดย่างที่เหลืออยู่มีเจ้าเดียวในอุบล
ครับผมแสดงว่าแต่ก่อนนี้ก็มีหลายเจ้าอยู่
ที่เหลืออยู่
มีหลายเจ้า
ก็ตอนนี้
ครับ
เหลืออยู่เจ้าเดียวนะครับที่ยังอยู่นะครับ
เหลืออยู่เจ้าเดียว ที่ยังอยู่ได้ที่ยัง หันใจอยู่ <laughs> นอกนั้นไม่ได้หันใจแล้ว
ครับ <laughs>
คือส่วนมากคือผมจะเล่าให้ฟังเนาะ
ครับ
ส่วนมากเป็ดย่างเกลือเนี่ยมันเป็นอาหารที่ราคา มันเป็นค่อนข้างสูงค่อนข้างแพงแล้วก็ทีเนี้ย ส่วนมากที่ได้มาคือเป็นซื้อแฟรนไชส์มา
ครับ
แฟรนไชส์เขาจะมาแพงก็ส่งมาพร้อมกับน้ำจิ้มเนี่ยตัวหนึ่งเขาหมักมาให้เรียบร้อยพร้อมน้ำจิ้มนี่ก็ประมาณ280นะลูกค้าคนที่ซื้อแฟรนไชส์มาก็ต้องมาขาย380 400นะฮะแล้วทีเนี้ยใน คนในระดับที่กินเป็ดย่างเนี่ย มันจะกินเป็ดตัวละ400ก็ค่อนข้างขึ้นมา
อา
ส่วนของผมก็คือ
ก็ กำลังซื้อคนซื้อไม่ไหวเนาะ
ใช่ ของผมก็คือผมมาคิดสูตรเอง แล้วก็มาผลิตเตาเอง นะมาผลิตแล้วก็ดีไซน์อะไรทุกอย่างเอง แล้วก็สูตรของเราเองแล้วมาทำน้ำจิ้มเอง แล้วก็สั่งเป็ดมาจากโรงงาน
ครับผม นี่
นะคือสั่งมาจากโรงงานผลิตเลยต้นทุนผมถึงได้ต่ำนะ
ครับ
ก็เลยสามารถขายราคานี้ได้
ผมถึงสามารถขายได้เท่าราคาที่แฟรนไชส์เขาส่ง
ก็คือ
นะ
ก็เลยยังตรึงราคาขายได้
เป็ดเรา สั่งมาเอง
เราสั่งมาจากโรงงานสั่งของบริษัทดักคิงประเทศไทย
แล้วก็ เตาตัวนี้เรา
ออกแบบเอง
ออกแบบเองนะครับผม
ทำเอง
แล้วก็น้ำจิ้มทำเอง
น้ำจิ้มออกแบบเองใช่น้ำจิ้มเราจะมีซีฟู้ดกับมะขามเปียกนะฮะเนี่ย
คิดสูตรเอง ครับ อันนี้เป็นซีฟู้ดอันนี้เป็นมะขามเปียกนะครับ
ครับแล้วก็เป็นซอสหวานซีอิ๊วหวาน
ซอสหวานนี่กินกับตัวแบบเป็นตัวเนาะ
ตัวเป็ดครับแต่ถ้าเป็นตัวนี่จะมีให้3อย่าง
ครับ ครับผม
นะฮะเป็นรายละเอียด
เป็ดนี่คือรับมาจากบริษัทอะไรนะครับ
แล้วบริษัทดักคิงเป็ดเราใช้เป็นเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง
ครับเลี้ยง3เดือนเลี้ยงระบบปิด3เดือน นะ3เดือนแล้วมาเชือดน้ำหนักก่อนที่จะย่างนี่อยู่ที่ตัวละโลขีด พอย่างเสร็จจะเหลือ9ขีดนะครับเป็ดผ่านการตรวจสอบของกรมปศุสัตว์และมีใบฮาลาลที่สามารถอิสลามก็ทานได้นะฮะเป็ดนี้ไม่ใช่เราไปซื้อเป็ดไล่ทุ่งเป็ดแก้เป็ดก้าบตามทุ่งนา
ครับ อ๋อครับผม ไม่ใช่นะ
นะเป็ดของเราใช้เป็ดคุณภาพคือเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งก็คือเป็นเกรด
จา ก บริษัทครับ
จากโรงงานส่งมาโดยตรงนะครับ
ครับ ครับแต่ละตัวจะมีไซส์ที่ต่างกันเอ้ยไม่ต่างกันคือต่างกันไม่เกิน1ครึ่งขีดแต่ละตัว
ก็เรามาขายในราคานี้ได้
ลูกค้าจะได้ ครับ
เฉลี่ยเนาะ
เฉลี่ยขายได้อยู่ได้คิดว่าจะยืนราคานี้อยู่ให้ได้นานที่สุด
ครับผม
นะเพราะว่าถ้า ไม่อยากให้ขึ้นไม่อยากให้ปรับขึ้นถึง300นะอยากให้คนสามารถเข้ามาสัมผัสได้
ครับ
เราเอาอาหารเหลาลงมาอยู่ข้างทาง
อาหารเหลานะครับ
ครับเป็ดย่างนี่
มาอยู่ข้างทาง
ครับเป็ดย่างนี่
ก็คือ
เป็ดย่างคือ
เป็ดย่างเป็นอาหารเหลา
เป็นอาหารที่แบบว่าคนมีระดับหน่อย
ใช่ค่ะแล้วเป็นสิ่งที่ทำยาก
ใช่
นะครับ
ด้วย
ใช่
เพราะว่าค่อนข้างจะราคาสูง
ราคาสูง
ใช่
ครับ
เราเอาลงมาข้างทาง นะเราแต่ว่าเราก็เสี่ยงเหมือนกันแต่ว่า เรา กลับเป็นเจ้าเดียวที่เราอยู่ได้
อืม
เพราะเราทำที่ค่อนข้างที่ว่าให้คนหลายๆคนแตะต้องได้
ครับ นี่นะฮะ
ก็คือรักษาคุณภาพไว้
นะ ครับ
อย่างที่บอกนะครับลองผิดลองถูกมา
ด้วย คนถึงได้ใช่ค่ะ
ครับ 3 ปี
วันแรกนะครับขายได้วันละ
ครับ
10 คอ
10 พอ
10 คอไม่หมดนะฮะ
ครับ แล้วตัวนี้มันมีปัจจัยหลายอย่างในเรื่องของการย่างก็คือการหมุนรอบของการหมุนการให้ไฟระยะเวลาในการย่าง
ครับผม
ทุกอย่างถ้างั้น เป็ดกลายจะเป็นหนังกระด้างแล้วก็ ไม่กรอบ เป็ดในระยะเวลา1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยไฟต้องนิ่งคงที่ นะฮะเพื่อให้เขาเหลืองเหลืองเหลือง
เหลืองเสมอ
ครับเหลืองเสมอไปตลอดชั่วโมงครึ่ง
ครับผม
นะฮะแล้วก็จะได้หนังกรอบเนื้อนุ่ม
นี่ครับผม
กระดูกไม่แดงโอเคครับ
ก็ได้ความรู้กันไปนะครับผมก็ฝากมาอุดหนุนได้นะครับทุกคนนะฮะ
ครับผม ครับ
มีเจ้าเดียวนะครับในจังหวัดอุบลนะที่อยู่ได้ตอนนี้นะครับราคาไม่ได้แพงนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ
ครับ ครับ ไม่แพงครับ
อาหารระดับคนที่มีตังค์หน่อยนะครับแต่ว่า
ครับ เป็ดย่างมันจะเป็น
เราเอามาปรับให้คนที่ว่า เดินตามตลาดนัดทั่วไปสามารถซื้อได้
ครับ ครับ
ต้นทุนคนมาซื้อกินได้นะครับ
ครับ
พ่อค้าอยู่ได้
พ่อค้าอยู่ได้
ลูกค้าอยู่ได้นะครับ
ครับ เพราะตอนนี้ก็อยู่ได้คิดว่าวันละ100คอกับ20ตัวนี่ก็ถือว่าเราคงเราก็อยู่ได้
สุดยอดมากๆ ครับผม
โอเคเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำอย่างอื่นต่อ
ได้
ครับผม
ครับ
ค่ะเชิญ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ครับผมเดี๋ยวเราก็รอนะเราจะสั่ง
<coughs> ยังรออยู่เนาะ
กลับที่บ้าน
ยังรออยู่นะคะ
กลับไปกินที่บ้านนะครับ
ครับ
เอาเลย
4 คอแล้วกันนะฮะเพราะว่า
ครับ
ลูกค้าโทรมาจองเยอะเดี๋ยวไม่พอขาย
จองก็เยอะนะ
ไม่พอ อันนี้เขาไม่สนแล้วเขารู้แล้วว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้เขาก็ไม่มาใกล้
ครับ
พอยกออกมาแค่นั้นแหละ <laughs> พอยกมาวางเพื่อจะสับ
<laughs> ถ้าโยกมาคือเหมือนสัญญาณเตือนนะคะ เหมือนนกหวีดเป่าปี๊ดๆเนี่ยมาแล้ว
ตอนนี้เขาจะไม่สนใจเขาจะเดินวนเวียนรอบๆเดินดูอยู่ว่า
เพราะว่าเขารู้ว่ายังไม่สุก
ยังไม่สุกไม่ถาม
นี่ฮะร้านนี้นะครับ พี่น้องครับผมอยู่ ขายอยู่หน้าตลาดเทศบาล1นะฮะ เทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับผมเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรอีกนิดนึงนะครับใครที่โทรมาสั่งนะครับ นี่ครับผมเบอร์ 062 809 8919 นะครับผมสำหรับวันนี้ Talontayclip ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ